สวัสดีฮะทุกคนวันนี้ก็อยู่ในช่อง TEARRA Studio กันเช่นเคยนะครับ ก็อยู่ในเกม Project Blood Strike นะครับผมก็เช่นเคยนะครับเพิ่งมีเวลาว่างเพิ่งมีเวลาอัดนะครับผมเพิ่งมีเวลาแบบได้เข้ามาเล่นเลย <laughs> ก็วันนี้ผมก็จะมาทำคอนเทนต์ท้าทายตัวเองอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้รู้สึกว่าอยากทำแบบอาวุธสำรองบ้างนะครับผมและปืนที่ผมจะเล่นก็คือปืนสองกระบอกนี้นะครับผมเป็นปืนพกสองกระบอกนี้ที่เราจะเล่นนะครับผมซึ่งของแต่งก็ธรรมดาธรรมดานะครับผมซึ่งผมจะแต่งแบบแต่งเต็มเลยนะแต่งจัดจัดเต็มไปเลยนะ <laughs> เดี๋ยวถ้ามันไม่แต่งเกมมันจะจบเร็วเกินนะครับ <laughs> นี่ครับผมสำหรับปืน GLOCK นะครับปากกระบอกปืนจะใช้เป็นตัวนี้นะครับผมมันจะบวกการยิง hip fire นะครับผมให้เรายิง hip fire ได้แบบแม่นขึ้นนะฮะลำกล้องก็ใช้เป็นตัวที่ยาวที่สุดแล้วก็ซองกระสุนใช้เป็นสี่สิบนัดฮะนี่ด้ามจับผมใช้เป็น akimbo นะผมใช้เป็นปืนคู่นะครับผมปืนนี้ส่วน Desert Eagle นะครับผมผมใช้เป็นลำกล้องยาวบวก damage บวกระยะยิงควบคุมแรงถีบปืนนะครับผม scope ผมเอาเป็นคูณสองนะเอาไว้เล่นแบบระยะกลางๆนะครับผมซองกระสุนเอาเป็นสิบสามนัดครับผมเยอะสุดมาดูกันว่า เราจะรอดหรือเปล่านะฮะไป ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผม ไปทุกคน let's go เราต้องไปฟาร์มของกันนะครับไม่ใช่ฟาร์มของสิฟาร์มเงินช่วงนี้ สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ฝากเพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเอาปืนเดี๋ยวเอาปืนเรามาก่อน สักปืนหนึ่ง นี่ใครว่าปืนใครว่าปืนพกไม่แรงถ้ายิงคนแบบไม่มีเกราะประมาณสี่นัดนะครับแต่ว่าถ้ายิงคนมีเกราะก็จะสักประมาณอ่ะให้สุดๆเลยประมาณสิบนัดเกราะทองนี่ไม่รู้เพราะว่ายังไม่เคยยิง เฮ้ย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  นี่ เจอหน่อยไหมล่ะพี่ปืนกลแล้วไงครับปืนกลแล้วไงครับปืนกลแล้วไง ปืนกลคิดว่าเจ๋งเหรอ เอ้ยเงินเรามีพอซื้อ Desert Eagle เอ้ยมีคนมา นี่ โดน เอ้ยแรงเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวเราไปซื้อ Desert Eagle กันเราจะได้เล่นระยะไกลสักที มา พร้อมละเราจะไปหาเพื่อนกันนะครับผมโอ้โหเพื่อนโดนละ ตังเราพอไหมเนี่ยตังเราไม่พอซื้อนะครับ เอาไงเอาไง ปึ๊บปึ๊บหนีก่อนหนีก่อนอันดับแรกหนีก่อน
Vortex blast engaged.
นี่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 โอ้ยโดนลูกสองเฮ้ยถ้าเมื่อกี้เป็น เอส เอ็ม จี เราสู้ตายนะครับผมแต่อันนี้เป็นลูกซองนะเราไม่สู้นะครับผม <laughs> โอ้โหเกือบจะได้แล้วเมื่อกี้โอ้โหอยากกลับไปเอาปืนนะขี้เกียจเก็บตังค์ซื้อใหม่ เฮ้ยมีคน
Taking enemy spotted.
โคตรสุดนะครับพี่น้อง เฮ้ย Desert Eagle นี่เราเล่นของเราเล่นของด่านก็ได้
Enemy spotted.
ของที่เขาให้มาก็ก็แรงใช้เล่นนะครับ ก็น่าจะแต่ง feel feel เหมือนกับผมนั่นแหละ <laughs> เพราะว่ามันมันก็ไม่ได้หนีอะไรกันเยอะ ของแต่งมันมีแค่นั้น <laughs> น่าจะมีคนอยู่แถวแถวนู้นนะครับ ผม เอาไงดี เอาไปลุยกันเลย คลิปนี้เราจะไม่ติ๋มนะฮะ เพราะเรา เพราะว่าเราติ๋มมาหลายคลิปแล้ว ข้างบนนะฮะผม มาดูกัน โอ้โห ลูกซองอีกแล้ว
Enemy spotted.
น็อกน็อกไปหนึ่งน็อกไปหนึ่งเฮ้ยโดนโดนโดน
Enemy spotted.
เฮ้ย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 ชึบปุ๊บปั๊บ
Vortex blast engaged.
ไป อยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย สักไหนวะล่ะ อืมจะชุบตัวเองเกือบแล้วเกือบโดนแล้วกลัว <laughs> เพื่อนๆไม่ต้องงงนะครับว่าทำไมช่วงผมเก็บของเอ้ยไม่ใช่ช่วงช่วงผมยิงว่าทำไมผมเงียบนะครับผม <laughs> มันตึงอยู่นะครับผม มันก็ตึงอยู่นะเพื่อนๆเฮ้ยมีคนซื้อของ
Enemy spotted.
เกือบไปแล้ว
Enemy spotted.
โอ้ยเจ็บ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 ครับเจ็บ
Using a bandage.
เราจะไปสู้กับเขาซึ่งซึ่งหน้าไม่ได้นะครับผมเราต้องมีเล่ห์เหลี่ยมหลอกล่อลวงหลอก หนึ่งสองสาม ผมให้สี่ห้านัดอ่ะผมให้สี่ผมให้ห้านัดรับรองแตก แต่ตอนนี้อยากอยากอยากซื้อปืนตัวเองมากเลย กระสุนมันลอยช้าหรือผมยิงช้าวะเนี่ย เฮ้ยข้างใน
Vortex blast engaged.
ไปเพื่อน
Enemy spotted. Enemy spotted.
อืมแกจะอะไรกับฉัน
Taking fire.
แป๊บแป๊บโอ้โอ้โดนลูกซองอีกแล้วโอ้ คนเดิมเลย เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนเอาว่ะเราจะไปลงข้างบนนะครับผมมันจะได้ยิงเราไม่ได้นะ แป๊บหนึ่งกูตั้งตัวแป๊บ ไอเวน มา ร้านค้ามาแล้ว ใช้แม่งแค่ GLOCK นี่แหละ มันเจ็บมากเลยนะครับเพื่อนๆ
Vortex blast engaged. Enemy spotted!
เอาเลยเพื่อนเอาเลย เออ อู้ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมันจะตายแล้ว โอ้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 ปุ๊บโอ้ยสัตว์เอ้ย โอ้โหสองตีเองเพื่อนเอาให้ได้ ไม่มีมารยาทโอ้ที่สองโอ้โหเราเป็น เอ็ม วี พี ด้วยนะครับผมแหม ขอแก้มือขอแก้ตัวอีกรอบได้ไหมอีกสักรอบเถอะ <laughs> ไปกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับเพื่อนๆโอ้โหเมื่อกี้คือแบบถ้าเราซ้ำมันได้แล้วเราลงไปได้นะเราโคตรจะหล่อเลยอะสมมุติถ้าเราซ้ำไอ้พวกที่ตายได้ใช่ไหมเพราะว่ามันมันมีไอ้ตัวที่มันเหลืออยู่ในนั้นอยู่อะถ้าเราซ้ำได้คือเราสามารถลงไปได้แล้วเราสามารถ reset ตัวเองได้ reset เพื่อนได้นะครับผมโอ้โหจะแชมป์อยู่แล้วโดนหลอยหลังเฉยจะบ้าตาย มาละตานี้ขอเดือดเดือดหมายถึงทีมเรานะเดือดทีมเขาไม่ต้องเดือดก็ได้ <laughs> เราจะลงไหนดีท่านผู้ชมเราจะเดือดไปเลยไหมนะ <laughs> รอเล่นถ้าเดือดเดี๋ยวคลิปมันจบเร็วนะฮะ <laughs> ขอฟาร์มแบบนอกๆก่อนนะข้างนอกก่อนเดี๋ยวค่อยเข้าไปข้างในตอนนี้ก็คือแบบเจ็บคอยังไม่หายเลยนะเพื่อนๆคือแบบใครที่นอนดึกแล้วก็แบบเปิดแอร์พักผ่อนไม่เพียงพอร่างกาย <laughs> ก็คือแบบผมร่างกายตอนนี้น่าจะพังมากแล้ว ยังไงก็ฝากเพื่อนๆดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับผม สำหรับน้องๆใครๆที่ดูอยู่นอนดึกไม่ดีนะครับผมถ้าไม่จำเป็นนะอย่านอนดึกเลยแนะนำว่าให้นอนเยอะๆเฮ้ยข้างหน้ามีคน ไม่ใช่ข้างหน้าดิน่าจะข้างบนนะครับผมเพราะว่าเห็นเห็นเสียงลูด zipline นะ เฮ้ยลงไปแล้วอ่ะ นี่ไง นี่ไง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  ยิงเพื่อนผมทำไมครับพี่ยิงเพื่อนผมทำไมครับพี่ ผมต้องซื้อมันอีกเนี่ย มันลำบากผมนะเนี่ยพี่รู้ไหม นี่ หมดยังหมดยังมีอีกไหม น่าจะเหลืออยู่นะ อ้าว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 มาแบบนี้ก็โดนดิมาแบบนี้ก็โดนดิ นี่เนี่ยโอ้โอ้เยอะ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 ปิดไว้ก่อน อันนี้ก็ปิดไว้ก่อน กันมันลงมาเฮ้ย นี่ไง นี่ไงเจอตัวแล้ว
Mega kill! Reloading.
โอ้มันว่ะ มันว่ะถ้าปืนถ้าปืนคู่มันรัวได้นะกูบอกเลยนะ ไม่ได้กินหรอก อะไรครับอะไรครับพี่อะอะไรครับ พี่จะอะไรกับผมครับ
Reload.
แม่ทำเป็นมาช็อตโอ้โห โอ้โหเอาไงต่อแล้วคราวนี้ทำไมมันเยอะจังเลย นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว ข้างบน เอ้ยตกใจเออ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 โอ้ โอ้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 โลลนไปหมดแล้ว เอาอะไรเนี่ยเอาเกมบั๊ก เอาเกมบั๊ก <laughs> เกมบั๊กนะครับเพื่อนๆเกมบั๊ก
Enemy there.
โอ้
Stay alive.
อะไรคือถือปืนข้างเดียววะเนี่ยปืนล่องหน <laughs> เฮ้ยเกมเออ ทำดีๆหน่อยดิวะเกมเราคนเล่นเยอะนะจะมาโป๊ะอย่างนี้ไม่ได้นะ มีกี่ตัววะเนี่ยมีอยู่หนึ่งตัวหรือเปล่าหรือว่าสอง
Gas them.
เฮ้ย
We're under attack.
เอาไปก่อน โอ้โอ้โอ้ เอ้าทีมมันเหรอนึกว่าทีมตัวเอง มาดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิโอ้ย ลูกพี่ โอ้ลูกพี่ <laughs> ทำไมไม่ให้เวลากัน reset หน่อย เฮ้ยมี loadout เราจะเอาได้หรือเปล่าเนี่ยเราจะโดนหรือเปล่านะ <laughs> เราจะเก็บแค่ GLOCK นะครับผมไป ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บโอเคครบนี่มีคนมาจ้ามาดิมากูรอเลยกูเล็งรอเลย กูเล็งรอกูเล็งรอเลยแล้วผมรอคุณอยู่แล้วไง
Enemy there.
ระยะนี้ก็ได้หยุดได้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  ได้ ไม่ไม่ได้แล้ว
Reloading.
โอ้โหระยะนี้ยังได้นะฮะห้าสิบเจ็ดเมตร แล้วตอนนี้คนก็เหลือแปดคน
Enemy there.
อืม โอ้น็อกไปหนึ่ง
Bandage.
ปั๊มยาแป๊บ ขอปั๊มยาแป๊บนะครับ
Using bandage.
มีเสียงเดินข้างหน้า เอาเลยแล้วกัน เล่นเลยแล้วกัน
Pathetic.
Easy ว่ะสองคิวแล้วว่ะเหลืออีกหนึ่งตี้เหลืออีกสองคนเหลืออีกสองคน ข้างบน เขาอยู่ข้างบนนู้นนะครับผม จะทำได้ไหม <laughs> ทำได้หรือเปล่าซื้อ ยู เอ วี เห็นไหมอยู่ข้างบนยิงได้ โอ้โห อย่าอย่าเล่นลูกซองเลยนะเพื่อนขอร้องแหละ <laughs> อยากขึ้นไปข้างบนว่ะ แต่กลัวมันดักอยู่ทางนู้นนะดิ เอ้ยเอ้ยจะปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืม ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวเราเอาเอง
Enemy there.
อื
This is unacceptable.
มแล้วเพื่อนไม่ตามละไอ้เหี้ยไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวเราเอาเอง
Enemy there.
เออ อีกหนึ่งตัวเพื่อน ขออีกหนึ่งตัวเพื่อนขออีกหนึ่งตัว
Enemy there. Heading to the target.
ข้างในเพื่อนข้างในข้างในเลยเพื่อน ไอ้เราก็คิดว่าเพื่อนจะตาม วู้ฮู้ วู้และผมชนะว่ะเพื่อนๆ เอ็ม วี พี ด้วยว่ะ สิบสองคิว อย่าครับอย่าดูถูกปืน GLOCK นะครับผมปืนที่คนไม่ค่อยจะเล่นนะครับผมโคตรแรงอ่ะบอกตรงปะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับสำหรับใครที่ชอบก็คอมเมนต์บอกได้นะใครที่อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำตามคิวทุกคนเลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ครับ